ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตาม สายกลางทางธรรม เพื่อเพิ่มช่องทางการเผยแพร่ธรรมะให้มากยิ่งขึ้น ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง วิธีทำบุญง่ายๆก่อนนอน จากคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านว่ามีอานิสงส์มาก ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ วิธีทำบุญให้เป็นฌานแบบง่ายๆก่อนหลับ และหลังจากตื่นนอนใหม่ๆ ก่อนจะหลับทำบุญเสียก่อน ตั้งใจเอาเงินใส่ในภาชนะนั้นเก็บไว้ คิดว่าเราจะถวายพระ เป็นค่าภัตตาหารก็ได้ เป็นบริวารทานก็ได้ เป็นธรรมทานก็ได้ หรือสร้างพระพุทธรูปก็ได้ ตามใจชอบ แต่ก่อนที่จะใส่ ถ้าว่าคาถาวิระทโยเป็นก็ว่าไป ถ้าไม่ว่าก็นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ หรือพระปัจเจกพุทธเจ้า ถือว่าเวลานั้น จิตของท่านเป็นพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ เป็นอนุสติใหญ่ การคิดว่าจะเอาสตางค์ใส่ในบาตร หรือใส่ในกระป๋อง การคิดว่าจะใส่ อันนี้เป็นจาคานุสติกรรมฐาน คือเป็นทาน การใส่อย่างนั้นเป็นทานบารมี บรรดาลท่านพุทธบริษัท การทำเพียงแค่นี้ ถ้าบรรดาลพุทธบริษัททำทุกวันอย่างนี้ อาตมาขอยืนยันว่าทุกคนนี่ลงนรกไม่ได้ ถ้าเรามีการเริ่มต้นอย่างนี้ หากว่าญาติโยมจะถามว่าทุกคนต้องการไปนิพพาน ทำจิตถ้าเป็นฌาน อย่างนี้พื้นฐานใหญ่ ถ้าหากว่านอนหลับตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ถ้าเราหวังนิพพาน สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิ อย่าลืมพุ่งใจตรงไปนิพพานทันที แล้วก็ตั้งใจว่า ถ้าตายเมื่อไร ขอมาที่นี่จุดเดียว อย่างนี้ไปนิพพานแน่ ถ้าบรรดาลท่านพุทธบริษัท ปฏิบัติแบบสุขวิปัสสโก เมื่อหลับตื่นขึ้นมาหายเหนื่อยแล้ว ก็รวบรวมกำลังใจ จะนอนอยู่แบบนั้นก็ได้ ไม่ต้องนั่งก็ได้ ตามสบาย เพราะการเจริญทำสมาธิจิตบริสุทธิ์ มันสำคัญอยู่ที่จิตใจ ไม่ได้สำคัญที่กาย ต้องปล่อยให้กายสบาย อย่าฝืนกาย รวบรวมกำลังใจนึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงพระธรรม นึกถึงพระสงฆ์ คิดตามความเป็นจริงว่า ชีวิตนี้มันต้องตาย จะตายวันนี้ตายพรุ่งนี้ ตายเมื่อไหร่ อันนี้ไม่ทราบ คิดว่ามันตายแน่ ก็คิดว่าถ้ามันตายเมื่อไหร่ ขอไปนิพพานจุดเดียว หลังจากนั้นจิตก็คิดตามความจริงว่า ขึ้นชื่อว่าความโลภ อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น มาเป็นของเราโดยไม่ชอบธรรม เป็นของไม่ดี เราไม่ต้องการ ความโกรธคิดประทุษร้ายบุคคลอื่น เป็นของไม่ดี เราจะไม่โกรธ ความจริงมันต้องโกรธ อาจจะลืม ก็คิดทุกวันอารมณ์จะตายตัว และความหลงไหลใฝ่ฝัน ในรูปเสียง กลิ่น รส คือร่างกายของเรา คิดว่าจะทรงตัวเป็นของไม่จริง ของในโลกทั้งหมด มีอันจะต้องสูญหายไปในที่สุด คือต้องพังหมด เราไม่ต้องการร่างกายที่ไม่ดีอย่างนี้ โลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้ เราไม่ต้องการอีก เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้น ถ้ามีเวลาก็ภาวนานิดหน่อยพอใจสบาย แล้วค่อยลุกไปทำงานต่อไปได้ เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ให้ทำวันละเล็กละน้อย กำลังบุญของท่านส่วนใหญ่นี้ ใหญ่มาก ไม่ใช่เล็ก กำลังใหญ่มาก เวลาท่านป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าอาการตายจะเข้ามาถึง ให้สังเกตไว้ ถ้าป่วยครั้งใด ถ้าจิตใจยังวุ่นวายอยู่ ขณะนั้นมันไม่ตาย ป่วยคราวนั้นไม่ตาย ถ้าป่วยถึงคราวเครียด มันจะตายจริงๆ พอเริ่มป่วยจริงๆ จิตจะเริ่มทรงตัว จิตนี่จะเริ่มไม่เป็นห่วงอะไร เริ่มป่วยน้อยๆนี่ จิตมันมีความรู้สึกว่า ชีวิตนี้มันไม่แน่นอน มันอาจจะตายก็ได้ ทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่ ไม่มีความสำคัญสำหรับเรา ถ้าเราตายเวลานี้ เราหมดห่วง จิตมันก็เริ่มเป็นสุข อารมณ์เยือกเย็นจิตวางเฉย ถ้าเป็นอย่างนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัทให้หวังได้ คราวนี้ตายแน่ แต่ก่อนจะถึงเวลาตายจริงๆ ถ้าใน7 วัน ในระยะ7 วันหรือ3 วัน ก่อนจะตาย จะพบภาพที่ได้เห็น จะเต็มไปในอากาศ จักรวาลนี่เต็มไปหมด ถ้าเห็นเทวดาอยู่แนวหน้า ให้ท่านทราบว่า ตายคราวนี้จะได้เป็นเทวดาแน่ ถ้าเห็นพรหมอยู่แนวหน้า ให้ทราบได้ว่า ตายคราวนี้เป็นพรหมแน่ ถ้าเห็นพระอยู่แนวหน้า พระพุทธเจ้าอยู่ใกล้ที่สุดตายคราวนี้ได้ไปนิพพานแน่อันนี้เป็นนิมิตหมายแน่นอนและถ้าถามว่าต้องการอยู่บ้านหรือต้องการอยู่วิมานให้ท่านพุทธบริษัทตอบเบาๆว่าต้องการวิมานครับแล้วก็ภาวนาพุทโธ ภาวนาพุทโธเบาๆจนในที่สุดก็เงียบไปพร้อมกับคำภาวนาและลมหายใจเข้าออกรวมความว่าเธอตายคู่กับพุทโธ เป็นอันว่านิมิตเครื่องหมายนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัทมีจริงอาตมาผ่านแบบนี้มาหลายสิบรายที่พบมาเองนะไม่ใช่หลายรายหลายสิบราย และวิธีแก้ของอาตมาก็มีวิธีเดียววิธีนี้เพราะว่าอย่างอื่นเวลานั้นมันแก้ไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินชำระหนี้สงฆ์ ถ้าบังเอิญไม่เป็นหนี้สงฆ์ก็เป็นสังฆทานหรือวิหารทานรวมความว่าเป็นบุญใหญ่ที่เขาจะพึงได้รับนี่เป็นอันว่ามนุษย์เราที่ตายนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะเห็นนิมิตก่อนแต่ว่านิมิตที่ดีและก็ถูกตัดเพราะกฎแห่งกรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสุง สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ